พันยังนี่ไก่ตี พม่าบ่
เยี่ยเยี่ย
ฮะ
เยี่ยพม่า
เยี่ยพม่านี่ก็คือลูกไก่ตีเนี่ยขายให้กันซื้อ
เบิ่งเอา
ขายแบบใดขายแล้วแล้วแต่คุยกันเนาะ
เราจะคุยกัน
แล้วแต่คุยกันมามาเบิ่งได้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือไก่ตีพันธุ์พม่าผู้ใดมักไก่ซนไก่ตีก็มาสอบ สวัสดีครับมาพบกับฟ้าลั่นอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้มา ถ่ายบรรยากาศวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับกับ อยู่กับนากับทงกับนานะครับท่านผู้ชมเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ นะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นมาแล้วเพิ่นไปตัดผักเกษตรหรือต้นกฐินมาเพื่อที่จะให้แพะมาดึงแพะกินตอนนี้กินไปแล้วเสียงห้องแป๊ะนี่คือจะกินอยากกินแล้วหิวแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าน โอ้โห ไปตัดข้าวเดียวเองนะครับ อ่า อ่านะมาเบิ้งพุ่นพุ่นนะโอ้โหแพะแลนไซท่านผู้ชมมาเบิ้ง ลูกแพะแลนไซเลย <laughs> โอ้โหเบิ่ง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 รถบ่ทันได้จอดระวังถือเหยียบแน่นี่ นี่ สอธงชัยฟาร์มนะครับก็คือเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่ เลี้ยง ปลานะครับแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกโอ้หลายอย่างเลยท่านผู้ชมเบิ้งไปนี่มัดไปตัดมันตั้งแต่ตั้งใส่ครับนี่
ย่าไปตัดมาจากไอ้คู่เมือง
อ๋อไป ทางตรงทางไป สับสับสับคะนิ่งบ่
เออ
อ๋อโอ้ยเบิ้ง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 หิวแห้งหิวแห้ง อ่าผุ่นผุ่นผุ่น นี่ตัวน้อยมันก็ออกมาจากคอกได้มันก็กินแบบนี้แหล้วครับท่านผู้ชม ผุ่นทั้งพี่อีกผุ่นเอ้ย เอานี่ นี่แหละคือวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับผมแพะ อ๋อคือจะหิวแห้งไก่กับพ่อไก่เอา ตัดมาแล้วก็ต้องมาให้ แบบนี้นะครับ เมืองหิวเพิ่งจะหิว เอา เพิ่งวะ ไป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 ตัดมาให้มือจากเวลาครับนี่
มือละสองเวลา
มือละสองเวลาคือช่วงไหนเนี่ย
ช่วงช่วง เช้ากับแรงเนี่ยช่วงเช้า
อืมก็คือไปหาตัดผักกระถินหรือไอ้ผักเกษตรหรือหญ้าคาเนี่ยมาให้มือละสองเวลาเช้ากับแลงนะครับเมืองโอ้ยลูกมันลูกมันเป็นตาหัก
มือกินสองเทื่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าจับลูกมัน ถ้าจะกินอยู่อ๋อกินกินข้าปากอยู่ กินด้วยกินด้วย กินด้วย โอ้โหน่ารักมาก ก็เป็น คอกแพะฟาร์มแพะนะครับอยู่ทางหลังวัดโนนดินแดงเหนือท่านผู้ชม ขายบ่ครับนี่ มีขายแน่บ่
ก็มีแน่อยู่
ขายโตโตยักบาทครับนี่ขาย
ถ้าแพะถ้าแพะท้องหาพันขึ้นไป
แพะท้องนะครับแพะท้องท่านผู้ชมแพะท้องห้าพันบาทแล้วลูกแพะบ่ขายบ่
ลูกแพะบ่ได้ขายขายเป็นกิโล
ลูกแพะ ลูกแพะบ่ได้ขายนะครับขายแต่แพะท้องเขาขายยังไงแพะขายแพะนี่ขายยังไงครับ
ขายกิโลละร้อยยี่สิบ
อ๋อก็คือไอ้เป็นโตนี่คือขึ้นตาสั่งเลย
ครับ
โลละร้อยยี่สิบบาท
โลร้อยยี่สิบ โลร้อยสิบบาทแน่ร้อยยี่สิบแน่ร้อยสามสิบแน่แล้วแต่ช่วงจังหวะมัน
อ๋อ ประมาณโตนี่ก็คือใส่เวลาเลี้ยงโดนปานใดครับผม
มันหกเจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนต่อโตถึงจะสามารถขายได้ ประมาณนี้
น้องนึงพอดีแหละ
นะครับ น้องนึงพอดีแล้วโตนึงมันมันมันสามารถออกลูกได้จักจักโตครับลูกนี่
สามารถออกได้สอง
ต่อแม่
สองถึงสามก็ได้
ในในรอบนึงบ่ในออกเทียนึงบ่
ออกเทือหนึ่ง
อ๋อมันบ่ได้ออกเทียละโต
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งออกสองเทือ
อ๋อ แพะ
ส่วนมากมีแต่สองแหละแม่ใหม่มันหนึ่ง
เขาเอิ้นเขาแพะเขาเอิ้นแพะพันธุ์นี่ยังครับนี่
แพะพันบ่อ
แพะพันธุ์บ่อ ส่วนหลายนี่เอาไปขายอยู่ไสหรือว่ามีคนมาซื้อทางใดเนี่ย
มีคนมารับ
อ๋อมีคนมารับ นี่ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับสธงชัยฟาร์มนะครับติดต่อได้ยังไงนี่เบอร์โทรยังครับนี่
เบอร์โทรโอ้ยจำบ่ได้
จำบ่ได้อีกอ้าวเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเดี๋ยวจะเขียนไว้ในโพสต์นะครับ โอ้กินเป็นแต่แซ่บครับ คุณนะ มีจักโตครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบตัว
เจ็ดสิบตัวรวมทั้งลูกด้วย
เออ
อ๋อ กินเป็นแต่แซ่บครับ นี่คือตามอ่าถ้าอยู่ในคอกแบบสี่คือแม่มันแล้วแม่มันพอมัน แต่ถ้าออกมาสี่เนี่ยขี้ดื้อหน่อยนี่ออกมาสี่กับลูกมันละครับนี่
ลูกมันหลอดป้องได้
เออ ราคาเดียวกันมันเป็นละหาพันนี่ตัวผู้ตัวแม่เอ้ยตัวแม่อย่างเดียว
ตัวแม่แล้วก็แล้วก็แต่ตัวงามบ่งาม
อ๋อต้องมาเบิ้งเอา
เอามาเบิ่งเอา
ต้องมาเบิ้งเอานะครับอยู่ประมาณห้าพันบาท
อ่ากินอาหารการกินกินได้ทุกอย่างอ่ะเห็นปะ
อืมนี่นี่นี่ผักอีหยังนี่ตัดมานี่
อันนี้ต้นคัดม่อน
ต้นขัดมอนกินได้คือกัน
เออมีประโยชน์ได้คือกัน
บ่แม่นว่าจะกินได้แต่กฐินหรือผักเกษตร
เออ
กินได้หมดเลย
ได้หมด
อืม
ประเภทอาหาร
โอ้ยกินเป็นตาแซ่บเบิ่งเวลาหิวก็ห้องแว่ห้องคือคนเอิ่นหาแม่นี่ เอา โอ้โอ้
กินได้ทุกอย่าง
เลี้ยงหยังแน่ครับมีไก่
ไก่มีปลา
ปลา เดี๋ยวพาไปเพิ่งปลานะครับพาไปเพิ่งปลาเนี่ย ปลาเป็นปลาอย่างแน่ครับส่วนหลายครับผม
ปลาดุกกับปลาหมอ
ปลาดุกกับปลาหมอ โอ้ไก่นี่ก็เป็นไก่พันเนื้อไก่ตี
ไก่ตีไก่พันเนื้อ
อืม ไข่ได้ได้ได้มีแน่บ่ไข่ไก่
ไก่ก็มีแน่อยู่พอได้กินพอบ่ได้เลี้ยงหลายเลี้ยงพอได้กินเอา
อ๋อ หวานหานเบิ่งหวานหวานหวานเบิ่งอยากเห็น อ๋อนี่กระสอบ
เดือนกันยานี่ก็สิ้นเดือนนี่ก็จับได้แล้ว
อืม นี่ก็หารเบิ่งไก่ก็ได้ โอ้อันนี้ปลายังครับปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกนี่ได้จักเดือนแล้ว
ปลาดุกเดือนเดือนกว่าๆละ
อันนี้ปลาดุกนี่ได้เดือนกว่าๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่บ่อปลาดุก
ก็ปลาดุก นี่สิ้นเดือนนี่ขายได้
ขายตลาดเขารับซื้อยูโรประมาณจักบาทครับนี่ปลาดุก
ถ้าถ้าเขาไปขายเองโลละหกสิบ
อืม
เขามาละเขาไปรับไปส่งเขา โลห้าสิบ
โลละห้าสิบ
แต่เขาเอาส่วนหลายอ่ะ
อืมอันนั้นบ่อปลายังปลา
กับปลาดุก
อันนั้นกับปลาดุกคือกัน
เออนั่นกับปลาเข็งปลาเข็ง
มีจักบ่อครับ
มีสิบแปดบ่อ
ปาด สิบแปดบ่อคือบ่อบ่อบ่อลักษณะตำเนียนบ่
เออบ่อนั่นนั่นนั่นนี่ไปแมนเพิ่น
อ๋อ
ไปไป
เห็นเห็นนกกระทาพร้อมเขาเอามาฝากเลี้ยงบ่
เอามาทดลองเบิ่ง
อ๋อมาทดลองเพิ่งเอามาแสดงว่าเพิ่งเอามา
เพิ่งเอามาเอามาเบิ่ง
อืม
เลี้ยงไว้มันให้มันสวยมันงาม
เออดีแล้วกุ้งล่ะกุ้งที่เคยเลี้ยงไป
กุ้งเคยเลี้ยงเดี๋ยวนี้ปิดแล้วเพราะตลาดมันแคบ
ปิดแล้ว อ๋อ
ตลาดมันแคบแล้ว มันคือแต่ก่อน
ท่านผู้ชมครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเลี้ยงแพะนี่มีปลาพร้อมปลาดุกนะมีปลาดุกมีแพะ
ทีไรหนึ่งไม่ต้องหลาย
ที่ ที่หนึ่งไร่นะครับผมท่านผู้ชม
เบิ่งเอา
ที่หนึ่งไร่มาเบิ้งเอาครับอยู่
ทีไรเดียวเท่านั้นละ
หลังวัดโนนดินแดงเหนือมาจังใดกับมาซอยธมนวันนะครับตรงดิ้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 งขามถนนขามคลองน้ำมาแล้วก็ลงมาเดี๋ยวเห็นเลยธงเขียวๆ <laughs> นะครับแพะ มีขายนะครับมีขายตอนนี้ก็มีพร้อมขายแล้วพร้อม นะแพะ ส่วน ปลากะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วในป่านะครับ ไก่ก็มีมีทั้งไก่ตี เอ่อไก่ ไก่พันไข่ไก่พันเนื้อนะมีมีเมิดเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใดหรือว่าผู้ใดสนใจที่อยากจะเรียนรู้เขามาสอบถามได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงแพะนี่เป็นอยู่กับแพะอยู่กับทุ่งนาไปสิโอ้โหบรรยากาศดีมากมื้อนี้ผมมานั่งเล่นนอนเล่นอยู่เอ่อตั้งแต่กลางกลางเว้นแล้วล่ะจะถึงแรงได้รอรอถ้าเบิ่งไปเก็บผักเกษตรมาเราจะลุมใส่โอ้โห
ต้องทีไรทีไรเดียว
สวยงามมากๆที่ไร่เดียวเนาะ
ครับทีไรเดียว
ไร่เดียวสามารถเฮ็ดบ่อปลาเลี้ยงปลาได้เฮ็ดคอกแพะได้เลี้ยงไก่ได้ปลูกผักปลูกมีได้
หญ้าปลูกผัก
เออ
พร้อมอยู่นี่เบิดบ่ต้องไป
มีมีข้าวโพดพร้อมอันนี้ก็แม่นอืมนี่บรรยากาศก็นอนน้ำเถียงนาไก่ก็ลึงนะครับมาเบิ่งนี่จับให้เบิ่ง นี่ มันลึงขนาด วันนี้ นี่ก็นี่เป็นไก่ตีนวะครับนี่ อ๋อนี่ไก่ตี เป็นลูกไก่ตีพันพันยังนี่ไก่ตี พม่าบ่
เยี่ยเยี่ย
ฮะ
เยี่ยพม่า
เยี่ยพม่านี่ก็คือลูกไก่ตีเนี่ยขายด้วยกันซื้อ
เบิ่งเอา
ขายแบบใดขายแล้วแล้วแต่คุยกันเนาะ
เราจะคุยกัน
แล้วแต่คุยกันมามาเบิ่งได้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือไก่ตีพันธุ์พม่าผู้ใดมักไก่ส้นไก่ตีอ่ะเขามาสอบถามได้
ไอเดีย
อ่า คุณมากๆนี่นี่ไก่ไก่ไข่เลยเนาะ
ไอ้ไทยก็มีไอ้เลี้ยงกินไข่มันพอได้กิน
ไก่ไข่ก็มี โอ้พอได้กินไข่พร้อมเลยท่านผู้ชม
นี่คือ
ว่าต้องซื้อเลยล่ะ อ๋อเยี่ยม เลี้ยงแบบไปปล่อยเลยนะครับบ่ได้ไปขังยังมากมายเลย
ธรรมดากับไข่มือ
เอาแล้วแล้ว
ไข่ปลามือเอา
แล้วนกกระทามันกินเหยื่อหยัง
กินยาอาหารไก่น้อย
ได้ล่ะได้ ลองให้เบิ่งเฮ้ยย่างเข้าไปมันหลุมใส่ไปนะ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งนกกระทาต่อ
ไก่น้อย
ไปไป ย้อนให้เบิ่งเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนกกระทาพร้อมท่านผู้ชม เพิ่งทดลองเลี้ยง
ลองเบิ้ง
โอ้ยเบิ่งไก่แลนน้ำกล <laughs> นี่ก็เป็นบ่อปลาปลาดุกปลาเข็ง
อืม
ไก่ตี
ว้าเกี่ยงจะลอยเลย
เออนี่ครับนกกระทาครับท่านผู้ชม
เออ
นี่
นี่นกกระทา
เลี้ยงไว้ถ้ากินไข่มันเลือกหรือจังไดครับนี่
เออ เรื่องกินไข่มัน
ไข่มันก็ได้นะเนาะไข่นกกระทา
เออ กินไข่กินโตมันถ้าโตมันกิโล
โอ้เรียบร้อยจิก
ถ้าโตมันกะ คูละ
นี่ซื้อขายกันตัวในคู่ละหกสิบบ่
หก เออคูโลสิบก็ซื้อไป
อ๋อ
ลาบ คูละห้าสิบ
อ๋อ นกกระทานะครับท่านผู้ชมบ่แม่นนกฮูกเด้นี่
เออ
คุณโอ้วิถีชีวิตของคนบ้านเฮาครับ เรียบๆง่ายๆอยู่กับ
เรียบง่าย
อ่าทุ่งนาอยู่กับไก่อยู่กับเป็ดเหลือแต่เป็ดบ่ทันมีตัวนี้
บ่
บ่ทันมีเป็ดมีเป็ดหรอกก็จะ ก็จะครบสูตรเลยเหรอมั้งนี่
อืม
อืมเบิ่งเบิ่งเออ คุ้นมากแต่ละโตนี่ เนี่ยจับโอ้ยเบิ่ง ท่านผู้ท่านผู้ชมผมจะเอามือจับเนี่ยมัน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 บ่ได้ย่านหยังเลยนะเอา โอ้อ่านี่นี่อ่า
ไก่น้อย
อันก็ได้เอา กินเบิ่งเอา <laughs> นกกระทานะครับผม
กระทะ นี่ก็มีบอบอปลาดุกกับ
อันนี้บ่ปลาดุก
บอปลาหมอน้ำบอปลาหมอกับนี่
อ่าครับท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอ่ารายละเอียดข้างล่างนี่ผมจะทิ้งไว้นะครับที่อยู่หรือว่าผู้ใดสนใจ
บ่ต้องเอาที่หลายที่ไรเดียวเพราะ
ผู้ใดที่สนใจจะดูบรรยากาศหรือเบิ่งว่าวิธีการเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงปลาเนี่ยใส่พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเฮ็ดได้จั่งใดเขามาเบิ่งได้แล้วครับแล้วก็ผู้ใดต้องการที่จะซื้อแพะพันธุ์ไปเลี้ยงนะครับผมติดต่อเข้ามาได้มาเบิ่งได้พูดคุยราคากันได้แต่ว่าอยู่ที่ห้าพันอาจจะถูกกว่านั้นหรือแพงกว่านั้นก็ต้องมาสอบถามเอาแล้วถ้าติดตามมาผมจะไปอัพ คลิปนี้อย่างต่อสวัสดีครับ